อันนี้ แบบสอบถามความคิดเห็นของสถานประกอบการนะครับ อันนี้ที่นี่ต่อโครงการอะไร อันนี้เราจะเปลี่ยนโครงการก็ได้นะ แล้วก็แล้วก็ใส่ชื่อหน่วยงานไปเลยนะครับ มีสองส่วนเออส่วนแรกเนี่ย เจ้าหน้าที่เราจะกรอกไปเองเลย เราจะไม่ให้ส่งให้เขาก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่เกี่ยวกับเขา แต่เราก็ต้องรู้ข้อมูลเขานะครับ
มาจากใบสมัครเลยนี่หว่า
นะครับ พอส่วนที่สองปุ๊บนะครับ ก็สถานประกอบการเขาเป็นผู้ตอบแบบสอบถาม เขาก็ มีข้อมูล ช่องแรกก็คือเป็นเจ้าของกิจการ ผู้จัดการหรือว่าหัวหน้างานนะครับ แล้วก็ ระดับ ความเห็นมี น้อยน้อยน้อยที่สุดน้อยปานกลางมากมากที่สุดนะครับ
การใช้สมองแบบไทยเอกสาร
อันนี้ก็จะมีข้อเสนอแนะข้างท้ายด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีสอง สองด้านนะครับ คือด้านความเห็นต่อการดำเนินโครงการนะครับ มีที่ลงลงไปก็มีสี่ข้อ ข้อห้าก็เป็นปลายเปิดเพิ่มเติมนะครับ นี้ก็คือวิทยากรนะครับ รูปแบบการฝึกอบรมหลักสูตร แล้วก็ โครงการนี้เกิดผลดีหรือไม่นะครับ เสร็จแล้วก็ ความเห็นที่มีต่อผู้สำเร็จการฝึกอบรมนะครับ ก็ส่งไปนี่เหมาะสำหรับส่งไปหลังจากนั้นประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ ก็คุณภาพผลงาน ดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับสำหรับ